จากพื้นที่นาสี่ไร่ไปจังไดมาจังไดคือได้มาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรได้ปีกว่านี่พ่อ
ที่แรกก็มาอยู่บ้านมาเฮ็ดนานี่ล่ะ บัดนี้เบิ่ง YouTube เบิ่งอันนี้
ครับ
เห็นเขาเฮ็ด ก็เลยคิดอยากเฮ็ด
ปลูกหมกสีดานี่ลงทุนหลายปานใดครับเอ้า
ลงทุนแต่เบี้ยมันก็ หมื่นหก
หมื่นหก
สองร้อยต้นหมื่นหก
สองร้อยต้นลงทุนหมื่นหก
เนี่ย
สิขยายอีกบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
ขยายอีก
สิปลูกอีก
ปลูกอีก
ห้วย บัดห้าปลูกอีกบัดนี้มันหลายขึ้นปลูกหลายๆแล้วเอาไปขายไสพ่อบัดนี้เอ้า
ขายนี่ล่ะขายนำข้างทางขายตลาดเนี่ยข้างทางเนี่ยก็เขามารับเนี่ย
ตอนแรกที่พ่อเริ่มสิมาเฮ็ดเกษตรนี่พ่อได้ตั้งคำถามบ่ว่าเฮ็ดแล้วสิเอาไปขายไสครับตอนแรก
มองที่ขายอยู่นี่ล่ะ ไปขายข้างทางขายตลาดนัด นำหมู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ หนึ่งเราสิไปขายข้างทาง
แม่น
สองคือสิเอาไปวางขายตลาด
อย่าสิว่าอย่าอย่าอย่าย่านบ่มี
สุด
หม่องขายปลูกบักสีดาที่แต่บ่มีขาย
ครับ
ขายนำบ่ทัน
ขายนำบ่ทันเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่อีสานบ้านสวนครับกับบรรยากาศยามมื้อแลง มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมแนวทางการทำเกษตรเด้อครับเด้อพ่อเพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดบ่ทันได้โดนอยู่ครับอยู่นี่ครับ ครับคำถามที่ว่า เวลาเฮาเฮ็ดเกษตรคือจังปลูกมักซีดานี่ปลูกแล้วสิเอาไปขายไสนะครับมื้อนี้สิพามาหาคำตอบเป็นรูปธรรมนะพ่อเนาะ นี่ครับเจ้าของแปลงคุณพ่อเพชรสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะพ่อ
ชื่อพ่อลุงเพชรเฉลิมวงศ์ครับ
ครับ พิกัดอยู่บ้าน
บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ครับอุบลคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับเอากำลังสิเฮ็ดอีหยังอยู่นี่พ่อ
เอาหญ้าให้ปลาครับ
เอา เอาหญ้าให้ปลา
แม่นครับ
มันแมนอยู่บ่ผมเคยได้ยินตั้งแต่ว่าเอาหญ้าให้งัว
แม่นลอกเบิ่งก็ได้
มันมาสิกินนั่นนี่พ่อครับ
ให้ ฮะกินหญ้าหญ้าปลากินพืช
ปลากินพืช
แม่นปลากินพืช
เอา เลี้ยงเลี้ยงปลาอีหยังแน่ครับพ่อครับอยู่นี่ครับ
ปลานิ่นกับปลาตะเพียน
ปลานิ่นกับปลาตะเพียนดนมาได้แล้วครับพ่อครับกับการเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแปลงนี้พ่อ
ปีกว่าปี
ปี
ปี ปีกว่าปีกว่าแล้ว
ปีก็กว่าแล้ว ครับผม มื้อเช้านี่ครับรถกายมาเห็นตั้งแต่นั่งขายหมักซีดาอยู่ ปลูกเองขายเองบ่เดี๋ยวนี้พ่อครับ
ปลูกเองขายเอง
ครับผม
ส่งแหน่นิดหน่อยครับ เพราะว่ามันบ่มีส่งหลาย
ครับ
ขายเองครับพอได้ขายอยู่
ขายเองก็ไปขายอยู่ข้างทางนั่นแหละ
แม่นขายขายขายในตลาดนำตลาด
ผม บ่ครับ
ตลาดมีวันพุธวันอาทิตย์
ครับ
มื้อละพันกว่าก็ได้อยู่สองพันกว่าก็ได้
ห้อย
แล้วแต่มื้อขายดีบ่ดี
โอ้เบิดซุมื้อบ่พ่อ
มันก็มีเป็นช่วง
ครับ
ช่วงนี้มันสิเบิดรุ่นแล้วเบิด
สิเบิดรุ่นแล้ว
แล้วบ้านมันขึ้นเต็มที่แล้วก็ไปขายข้างทาง
ครับ
มื้อละพันกว่าสองพันกว่าแต่ว่าก็ได้รุ่นรุ่นนี้มันได้ประมาณสามหมื่นนะมันได้รุ่นละสามหมื่นปีนี้ได้หกหมื่นแล้วหกหมื่นกว่าแล้ว
<laughs> สวนบักสีดาปลูกทั้งหมดจักต้นครับพ่อ
ม้วนใหญ่นี่สองร้อยม้วนน้อยสองร้อย
ครับ
แต่ว่าสองร้อยมันก็บ่เหลือทั้งสองร้อยดอกเพราะว่ามันตายเนี่ยมันนั่นบ่งามเนี่ย
ปลูก ครับ มีต้นตายแน่ต้นบ่งามแน่
แม่น
ปลูกมักสีดาสองร้อยต้นเด้อครับเด้อพี่น้องครับบัดนี้ตอนแรกนะพ่อ ปลูกมักสีดานี่ลงทุนหลายปานใดครับเอ้า
ลงทุนแต่เบี้ยมันก็หมื่นหก
หมื่นหก
สองร้อยต้นหมื่นหก
สองร้อยต้นลงทุนหมื่นหก
แม่น
บัดนี้สอบถามเนี่ยพ่อระบบน้ำนี่เฮ็ดจังไดผมคือบ่เห็นท่อเดินน้ำเดินอีหยังเลยครับอยู่นี่
นี่เด้
ว่า
ตัวช่วงนี้หน้าฝนเก็บไว้
ครับ
ต่อมาต่อมาแต่พูนโซลาร์เซลล์ต่อเป็นท่อจังซี่มาก็ลากสายยางหดเอา
ครับ ลากสายยางหดเอา
แม่น
ห่วยคือบ่เฮ็ดระบบน้ำรวดพ่อ
มันบ่ทันมีทุน
<laughs>
<laughs> ทุนบ่ทันหลาย
โอ้โห โอ้เฮ็ดซ้ำมีนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมเฮ็ดซ้ำที่มีก่อนใส่ทุนแห้งนี่แหละเป็นหลักนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้คือรุ่นต้นใหญ่แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่ครับ ปลูกมาจากปีแล้วก็พ่อรุ่นนี้ครับนี่
ปีกว่าสิสิเข้าสองปีเดือนปลูกเดือนกุมภากับเดือนมีนา
ครับ
แต่ครบนี่ก็เข้าสองปีพอดี
ใกล้สิเข้าสองปีแล้ว
แม่น
โอ้ยจำได้บ่ล่ะพ่อขายไปจักรุ่นแล้วครับนี่ครับเอ้า
มันก็จำบ่ได้แล้วแต่ว่าปีนี้สองรุ่นที่สองกำลังสิเบิด
ครับ โอ้ แนมเห็นตอนนี้ยังมีร่องรอยการตอน สิขยายอีกบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
ขยายอีก
สิปลูกอีก
ปลูกอีก
ห้วยตอนแรกที่พ่อเริ่มสิมาเฮ็ดเกษตรนี่พ่อได้ตั้งคำถามบ่ว่าเฮ็ดแล้วสิเอาไปขายไสครับตอนแรก มีมีความสงสัยบ่
ก็แค่นี้ละมองมองมองที่ขายอยู่นี่ละ ไปขายข้างทางขายตลาดนัดนำหมู่บ้านนี่ละ
ครับ หนึ่งเราสิไปขายข้างทาง
แม่น
สองคือสิเอาไปวางขายตลาด บัดห้าขายเองขายแล้วละจักบาทพ่อเหนียว
สามสิบห้าบาทสามโลร้อย
สามโลร้อย
แม่น
โอ้ มักสีดานี่ปลอดสารนี่บ่พ่อ
ปลอดสารฉีดแต่น้ำมักฉีดแต่น้ำส้มควันไม้พวกอันนี้นะ
ครับ เพราะว่าเฮาห่อแล้วมันป้องกันแมลงได้แล้วเฮาบ่จำเป็นต้องฉีดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม โอ้สุดยอดแฮงเด้อครับเด้อพี่น้องครับไปครับพ่อหลังจากที่ฮู้แล้วว่าปลูกแล้วเอาไปขายไสไปขอเบิ่งวิธีการเนี่ย สมมุติว่ามักสีดาเฮาเก็บไปขายเบิดต้นแล้วนี่เบิดรุ่นแล้วรุ่นนี้มันเบิดแล้ว อยากให้มันออกหมากอีกเฮ็ดจังไดพ่อ
รูดใบโหนมกิ่ง
รูดใบโน้มกิ่งพ่อมีสาธิตเฮ็ดให้เห็นบ่ครับมื้อนี้
มีมี
มีอยู่แม่นบ่พ่อ ผมสิได้เบิ่งแล้วก็เรียนรู้แล้วนำไปปรับใช้นำ โอ้ ต้นนี้มีแต่กลางพ่อรูดที่หมดเลยบ่ครับเนี่ย ใส่รูดจังไดพ่อเอารูดออกจังซี่บ่ครับ
เด็ดยอด
รูดใบ แล้วก็เด็ดยอด
แม่น
ปกติใส่กรรไกรเนาะพ่อเนาะ
กรรไกรบ่ได้ถือมานำ
ครับบ่ได้ถือมานำ รูดใบแล้วก็เด็ดยอด หลังจากนั้นก็เฮ็ดจังไดพ่อ
แล้วก็มัดไว้จั่งซั้นแหละโน้มโน้มลง
หลังจากรูดใบเด็ดยอดแล้วก็เอามันโน้มลงจังซี่เอาเชือกฟางมามัดให้งามันโกงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แหละครับหลักการนี่แหละพี่น้องผู้ใดก็เฮ็ด เดี๋ยวพ่อใบมันงามันโกงสิพี่น้องครับใบก็รูดออกไปแล้วยอดก็เด็ดออกไปแล้วนะครับธรรมชาติของต้นไม้มันก็สิพยายามแตกแตก แตกยอดนะพ่อเนาะ นี่ครับ นี่กำลังแตกยอดแล้วนี่พี่น้องนี่ นะครับบัดนี้พ่อมันแตกยอดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อพ่อ
มันก็สิออกดอก
แตกยอดแล้วก็ออกดอก
ออกดอก
ออกดอกแล้วก็ออกหมาก
แม่นนี่ออกดอก
ครับ
ออกดอก
<laughs> นี่เด้อพี่น้องครับ พอแตกยอดแล้วมันก็สิมาพร้อมดอก นะครับ ขั้นบ่ออกยอดดอกบ่มาแน่นอนนะครับอันนี้คือวิธีการเฮ็ดให้มันออกยอดนะพ่อเนาะ
แม่น
พอออกยอดแล้วก็สิออกดอก พอออกดอกแล้วก็สิมีหมากเสมอ หลังจากที่เฮาเฮ็ดด้วยวิธีนี้แล้วนี่เฮ็ดง่ายๆจังซี่นี่พ่อนี่มีการเสริมปุ๋ยอีหยังให้เขาอีกบ่ครับ หรือว่าเฮ็ดแค่นี้พอเลย
ปุ๋ยนี่ สูตรสิบห้าหรือสิบหกนี่ใส่ใส่ทุกเดือน
ใส่ทุกเดือน
แม่น
โน้มกิ่งแล้วอีกจักมือครับอีกโดนบันไดมันถึงสิเริ่มได้ขายรอบต่อไป
สามเดือนกว่านะสาม
สามเดือนกว่า
รอบรอบของมันแม่น
ครับสามเดือนกว่าก็ได้มาขายอีกเทื่อนึง
รอบของมันพุ่นละ
โอ้ประมาณสามเดือนกว่า บัดนี้พอขายเบิดแล้วก็มาเฮ็ดวิธีเก่านี่ละ วนๆกันไปอยู่จังซี่เนาะพ่อเนาะครับบัดนี้อนาคตพ่อครับคิดสิปลูกอย่างอื่นนำบ่หรือสิปลูกแต่บักซีดา
วนไป ปลูกแต่บักซีดาอย่างเดียว อย่างอื่นปลูกพอได้กิน
<laughs> ครับ
แต่ว่าปลูกขายนี่ปลูกบักซีดาอย่างเดียว
ครับผม
คันมีทุนก็ว่าทั้งทางลงมาว่าสิถมปลูกอีกคันมีทุน
ห้วย สิปลูกอีกพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ครับ <laughs> ครับผม
ซื้อเขากินเลย
เริ่ม
เดี๋ยว
เริ่มต้นปีแรกจากสองร้อยต้นเนาะพ่อเนาะ ครับปัจจุบันนี้ก็พยายามขยายไปเรื่อยฮู้ว่าเห็นว่ามันได้ผลแล้วขายได้แล้วปลูกได้แล้วขายได้แล้วจะขยายไปขยายไป
ก็เลยแล้ว
บ่ได้ บ่ได้มีตั้งแต่สวนที่ปลูกใหญ่แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับอันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าเริ่มต้นจากหน่อยไปหาหลายนะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้เริ่มขยายแปลงใหม่มาอีกแล้ว
แม่น
จากตอนแรกสองร้อยต้นซื้อต้นพันธุ์มาลงทุนเบิดหมื่นหก
ครับ
มาปลูกแปลงใหม่นี่อีกจักต้นละพ่อนี่
ประมาณสองร้อยสามหมื่น
ปลูกมาอีกสองร้อย
สองร้อย
บาดนี้แปลงนี่นี่สองร้อยต้นนี่ลงทุนไปเท่าไหร่นี่พ่อ
ลง ลงทุนจังว่าได้ซื้ออัน อันนั้นขุยบักพร้าวซื้อดินมาลงซ้ำนะ
ครับ
แต่ว่าจักร้อยก็บ่ถึงพันดอก
โอ้
สี่ห้าร้อย
ย จากตอนแรกลงทุนหมื่นหกมาลงทุนรอบสองมาถึงพันเป็นยังไงครับพ่อเฮ็ดวิธีใดครับ
ตอนเองซ้ำเอง
ตอนเอง
แม่นตอน
โอ้ตอนแล้วก็เอามาช่ำเอง หลังจากนั้นเท่ากับมาขยายเนาะพ่อเนาะ โอ้โหสุดยอดแฮงเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอาอย่างแรกก่อนเลยพ่อ อีหยังที่เฮ็ดให้ตัดสินใจเลือกบักซีดาครับตอนแรกเอ้า
มันว่ามัน มีรายได้ไว ปลูก ห้าหกเดือนก็ได้ขายเพิ่นว่าก็เลยตัดสินใจเป็นบักสีดา
ครับ
มันได้ขายตลอดปีนำเพิ่นว่า ก็สิเลือกบักสีดา
โอ้มักซีดานี่มันเป็นพืชที่บ่มีฤดูกาลเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คำว่าบ่มีฤดูกาลนี่ก็คือมันสามารถออกได้ทุกฤดู มีขายเบิดปี
แม่น
ครับ แล้วก็ไปได้ยินมาว่ามันได้เงินไว้ปลูกห้าหกเดือนเริ่มได้เงินแล้ว
แม่น
บัดเอามาเฮ็ดอีหลีมาปลูกอีหลีเริ่มได้เงินตั้งแต่จักเดือนพ่อ
ห้าเดือนห้าเดือนห้าเดือนได้เก็บขายห้าเดือน
แม่นบ่ครับ
แม่น
ห้าเดือนเริ่มได้เก็บขายโอ้โห
รุ่นนี้ก็เนี่ยได้เก็บขายไป รุ่นนี้ก็ได้เก็บขายแล้ว
ครับ
ห้าเดือนกว่าหกเดือนห้าเดือน แต่ว่า
นี่บ่ต้นซ้ำนี่บ่พ่อเริ่มได้เก็บขายเหรอ
เก็บไปขายแล้ว
อู้นั่นแม่นอีหลีพี่น้องเริ่มเห็นร่องรอยการห่อต้นมักซีดาแล้วเด้อครับเด้อ โอ
ตัว้นี้รุ่นสองกำลัง รุ่นสอง
ตอนนี้เฮาก็สิเริ่มห่อเก็บผลกินผลผลิตเลยบ่พ่อตอนนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหคือสิเป็นตาแซ่บแท้
กัดทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เบิ่ง
โอ้ยเว้ย
ไปไปไปเมื่อ
สหายเฝ้าสวนย่ำย่ำย่ำดึกว่าแต่เฮานอนไห้นอนหน้ามีหมามันก็อุ่นใจเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้เฮา
ครับผู้ใดไปผู้ใดมาก็พ่อได้เฮาครับเริ่มปลูกนี่ห้าหกเดือนเริ่มได้เก็บขายเนาะพ่อเนาะ แล้ว
เก็บขายแล้วแต่ว่าบ่หลายปานใดดอกได้เก็บต้น ต้นละ สามสี่หน่วย
ครับ
บางต้นก็บ่ทันได้
โอ้ได้ห่างๆ
แม่น
บ่คือต้นใหญ่นะพ่อเนาะ
แม่น
ต้นใหญ่ฟังผุ่นค่อยได้ผลผลิตอย่างนึงนี่ดีแห้งเลยนี่นะพ่อเนาะเฮาอยากปลูกเพิ่มเฮาก็ตอนกิ่งเองบัดนี้ครับเนี่ย
ตอนเอง
พ่อไปเรียนเรียนรู้วิธีการตอนกิ่งมาได้ไส
เรียนจาก YouTube
เรียนจาก YouTube
เบิ่ง อาจารย์ตู้ละ
ครับ โอ้ เรียนรู้วิธีการตอนกิ่งจาก YouTube เด้อครับเด้อพี่น้องครับเฮ็ดยากบ่พ่อตอนแรกที่บ่เคยเฮ็ดมาก่อน
บ่ยากเลย
ครับเบิ่ง YouTube แล้วก็เฮ็ดนำเลย
เฮ็ดนำ YouTube เลย
โอ
มันก็เกิดขึ้นมาจะได้แบบ
้ หากก็ออกมาเลย
แม่นแต่มันช่วงนี้มันช่วงนั้น
จนว่าได้เอา
ออกแล้วอยู่
ใช่ครับพ่อขออนุญาตเบิ่งนะครับนี่ครับโอ้ ห้วยพ่อจักหน้อยสิบ่ได้ทอดตอนขายกิ่งพันธุ์เหมือนบ่นี่ครับ
ว่าอยู่ซั่นละเขาก็ถามซื้ออยู่คือบ่ตอนขายแหน่เขาว่า
<laughs> พ่อครับ
แต่ว่ามันบ่มีขายนี่แหละ
โอ้นั่นแหละครับ เริ่มเริ่มมีคนมาถามซื้อแล้วนี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้องครับบ่ได้ขายแต่หน่วยนะนี่ผมมาจากหน่วยนี่ครับ ได้ขายกิ่งพร้อม
ต้นใดน้อบัดจำบ่ได้เลย
นี่เด้พ่อนี่เด้ผมเห็นแล้วนี่ครับ
แถวๆนี้ละ
นี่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 หากออกแล้วนี่พี่น้องครับนี่ โอ้
นี่
ครับ
เป็น
โอ้ ก็อาศัยการเรียนรู้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับอิหยังบ่ฮู้ก็ไปเรียนรู้ใน YouTube เอา
<laughs>
<laughs> ซุมื้อนี้ความรู้หาง่ายแฮงเด้อครับเด้อว่าแต่ผู้ใดขยันหา นะครับ บัด
อาจารย์อาจารย์ตัวเพิ่นแนะนำนำแหน่ไปซื้อกิ่งพันธุ์นำเพิ่นเพิ่นก็สอนมาแนะนำมา
ครับผม
เบิ่ง YouTube ใส่นำ
บัดนี้พ่อครับการเฮ็ดเกษตรนี่ตั้งแต่พ่อเริ่มต้นเฮ็ดมานี่มันยากบ่สำหรับพ่อคิดว่าจั่งใด
ว่ายากมันก็ยากอยู่เดะ มันบ่ยากหยังดอกมันต้องดู ถ้า เสียหญ้าแหน่ใส่ปุ๋ย
ครับ
รดน้ำลางมื้อรดน้ำตื่นแต่ตีสี่ <laughs> มารด
<laughs> ตื่นแต่ตีสี่มาหดลางมื้อ
แต่ว่าคันมีระบบน้ำแล้วมันก็บ่ยากดอก
ครับ
บ่เมื่อยปานใดดอก
โอ้
หน้าแล้งมันเมื่อยนำรดน้ำ
แม่นเดะเนาะพ่อเนาะ
โดนใช้เวลาโดนนำกว่าสิรดทั่ว
สั่วสิหดถั่วสองร้อยต้นนี่ก็โอ้ยจนว่า
สามสี่ชั่วโมง
ป๊าดปานนั้นบ่พ่อ
แบบว่าน้ำเป่งลงมาจากสาต่อลงมาจากสาหน่วยนั้นนะเอาน้ำโซลาร์เซลล์ใส่สาหน่วยนั้น
ครับ ครับ
มันก็ต่อสายต่อท่อมาจากสานี่ มันบ่แห้ง
ครับ
มันไหลคอย
โอ้ หดเที่ยละสามสี่ชั่วโมงสองร้อยต้นนี่นะครับ
แต่ว่าคันต่อมาโซลาร์เซลล์โดยตรงมันก็แห้งอยู่
ครับ
หดแปลว่าสองสายพร้อมกันได้
จักมื้อพ่อมาหดเที่ยหนึ่งครับบัดนี้
แต่ว่าเฮาหดมื้อนี้ ข้ามบาไปอีกสองมื้อ หดมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อตึงหด
ครับ สามถึงสี่วันครั้ง โอ
สามมื้อบาสองมื้อมื้อที่สามหด
้ ครับผม เฮ็ดบ่ยากเด้นะพ่อเนาะแต่ว่าต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรเด้นะพ่อเนาะ ครับ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่บ่ซั้นบ่ได้ผลเด้
ปลูกแล้วบ่ดูแล มันมีเห็นแล้วนะบ่อยู่ อยู่ใกล้ๆ
<laughs> ว่าครับสวนข้างๆนี่ปลูกแล้วบ่ดูแล
บ่ได้กินหน่วย
โอ้โห
น้ำบ่รดปุ๋ยบ่ใส่มันก็ แข็งแรงแข็งแรงย้อนแล้วมันก็บ่มีหน่วยบ่มีหยัง
ครับใส่แต่ทุนอัดเข้าอัดเข้าแต่ว่าบ่ใส่ใจก็บ่ได้ผลเด้เนาะพ่อเนาะ
แต่ก็
มัน
ต้อง สิ่งสำคัญก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำถ้ามันเป็นหน่วยมากก็ต้องห่อเอา
ครับ ครับ
ถ้าบ่ห่อก็บ่ได้ เน่า
ครับบัดนี้พ่อครับพี่น้อง ถิ่นอีสานบ้านสวน พามาเยี่ยมชมบรรยากาศย่างลงมาหาพ่อเพิ่นเห็นตั้งแต่งุ่มๆเศร้าๆอยู่ในสวน หอบใบบักสีดาขึ้นมาก็เลยถามว่าเฮ็ดอีหยังอยู่ว่าซั่น
ตัวนี้นอนเจาะมัน
โอ้ โอ้
หนอนเจาะ
โอ้ครับนอนเจาะลำต้นเนาะพ่อเนาะ โอ้ โอ้นอนเจาะลำต้นหักเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง บัดนี้มักธิดานี่ปัญหาหลายบ่พ่อครับ
หลายอยู่เลย
มีมีหยังเนี่ยครับ
มี เพียเบิดสู่สู่สู่เพียเพีย
ครับ
แล้วก็ จั่งซี้คือจั่งซี้เขาว่ามันเป็นรากรากบ่เดินราก
รากบ่เดิน
รากบ่เดิน
โอ้เป็นหลายคนอยู่เด้ครับพ่อลักษณะนี้มันเกิดจากอิหยังล่ะครับ
เบิ่งคลิปเพิ่นว่าอิหยัง เชื้อราลงรากหรือว่าไส้เดือนฝอยแหน่เพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่รู้สาเหตุมันคือกัน
โอ้
เบิ่งใน YouTube
ครับลักษณะต้นมันแคะแก่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ ลักษณะลำต้นแคะแก่น
มันมัน มันบ่งาม
ครับบัดนี้พ่อครับ
ใส่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปก็บ่งาม
ใส่ปุ๋ยไปทำใดก็บ่งาม
แม่น
หลังจากที่พ่อมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนี่ มันดีจังไดเนี่ยพ่อครับ
มันก็ ม่วนกว่าเฮ็ดนาอยู่เลย
ม่วนก็เฮ็ดนา
แม่น
ครับ
มีความสุขเห็นต้นบักสีดางามได้ขายบักสีดาก็ม่วน
โอ้ ยามเฮ็ดก็มีความสุขบัดยามขายแฮ่งม่วนกว่าเก่า
ยาม แม่น <laughs> ยามขายม่วน
<laughs> ครับ โอ้สุดยอดแฮงแต่ว่าการออกแบบพ่อนี่อุ้ยออกแบบสวนดีแฮงเด้นี่ครับ บัดนี้พ่อครับนี่อีกอย่างหนึ่งนี่การขุดสระ ปกติ คนสมัยก่อนขุดสระเขาสิไปขุดอยู่ทางลุ่มหมู่นี่ บัดนี้พ่อเป็นจังไดคือมาขุดอยู่สูงแท้ครับ
มัน อาศัยว่าให้น้ำแบบว่าอาศัยว่าให้น้ำมัน ใส่น้ำให้มันไหลลงไปจั่งซี้แหม
ครับ
เพราะว่าที่ดินมันบ่เสมอมันสิ ที่ดินมันเอียงมันค่อย
ครับ
อาศัย
ที่ดินมันชันลง
แม่น
ขุด
อาศัยว่า บ่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะนี่ใช้
ครับ
ให้น้ำไหลลงที่ต่ำจากที่ที่สูงลงที่ต่ำนี่
ครับผมใส่แรงดันธรรมชาติให้น้ำมันไหลจากขุดบ่อไว้สูงๆนี่แล้วก็ไหลไปหาสวนพุ่นสวนมันสิอยู่ต่ำๆนะพ่อเนาะ
แม่น แม่นเอาน้ำในนี้รดสวนได้เลย
ครับ บัดยามหน้าแล้งมันจะเก็บน้ำอยู่บ่ล่ะพ่อขุดไว้สูงปานนี้ครับ
หน้าแล้งตัวนี้อยู่อยู่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้บ่อยู่ตัวนี้มันมันตัวนี้มันซึมลงไปหน้าทั้งลุ่มตัวนี้
โอ้
ทั้งลุ่มมันมันต่ำกว่าพุ่นน่ะ
ครับผม
มันซึมลงไปหม้องต่ำๆพุ่น
ครับ
แห้งเลยตัวนี้
แห้งเลยบ่ครับ <laughs> แห้งคือ
แม่น บ่ขวบ ขวบแต่ว่าตัวนี้อยู่ดีบ่
โอ้ ไข่อยู่ครับมันมีสาอยู่ดีอยู่ตอนแรกบัดนี้พ่อมาลงทุนเฮ็ด
อยู่อยู่
ปรับพื้นที่นั่นเบิดงบหลายปานใดล่ะครับ
เบิด เท่าใดล่ะบ่ จำบ่ได้เลย
ฮอดฮอดแสนบ่พ่อ
บ่บ่ แบบว่า ยืมรถไถน้องมาเติมแต่น้ำมันเอาเติม
โอ้
เอาเอารถอีสมได้ดันเอา
ทั้งหมดนี่บ่ครับ
แม่นทั้งเบิด
เอารถไถสมดันเอา
ดันเองเติมแต่น้ำมันนะรถน้องยืมมา
โอ้ ครับ แสดงว่าใส่งบบ่หลายจังซี่ครับพ่อ ตั้งแต่เริ่ม
หกเจ็ดพันหกเจ็ดแปดพันนี่แหละประมาณนี้
หก หกหกเจ็ดแปดพัน
รวมถึงส้น ซนทางพู้นขึ้นมานำ ซนหน่วยนี้นำ ซนตัวนี้นำ
ครับ โอ้สุดยอดแฮงเรื่องของการลงทุนนี่ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิออกแบบผู้ใดสิวางแผนการลงทุนเนาะพ่อเนาะ ลงทุนลงทุนต่ำได้ก็แฮ่งดีคันผู้ใดมีวิธีการลดต้นทุนได้ก็แฮ่งดีนะครับเด้อพี่น้องครับ เอาโอเคล่ะพ่อครับมื้อนี้ฟ้ากำลังสิมืดแล้วสุดท้ายนี่อยากให้พ่อฝากอีหยังหาพี่น้องผู้อยากเฮ็ดเกษตรเนี่ย
เว้าบ่เป็นเด้อ
<laughs>
<laughs> ก็ผู้ใด ผู้ใด อยากเฮ็ดผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้ สอบถามได้
ครับ
ลงมือเลยบ่ต้องบ่ต้องว่าบ่มีทุนบ่เฮ็ดไปทีละหน่อยเฮ็ดส่ำเรามีหั้นนะแบบว่า เฮ็ด เฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยมันก็สิได้ไปเอง
ครับ
ถ้า
ลงมือทำเลย
รอรอแต่ว่ามีเงินจั่งสิเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
โอ้แม่นอีหลีเด้อเนาะพ่อ
<laughs>
ลางคนว่ารอมีเงินแล้วผ่านไปสิบปียังบ่ได้มีจักเทื่ออยู่เด้เนาะครับเนาะ
แม่น ปลูกไปทีละสิบต้นซาวต้นมันก็ได้หลายเอง
ครับ
ปลูก เดือนเอ้ย
ค่อยค่อยๆเฮ็ดไปซ้ำที่มีโอ้ยผมตื่นหมาแล่นไกลนะ <laughs> สมุนหลายแห้งพุ่นนะครับ โอ้นักเลงมาเยี่ยมมาเยี่ยมไม่มาเยือนพื้นที่พุ่นนะครับ
อย่าสิว่าอย่าอย่าอย่าย้านบ่มี
สุด
หม้องขายปลูกบักสีดาที่แต่บ่มีขาย
ครับ
ขายนำบ่ทัน
ขายนำบ่ทันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้บ่ต้องย้านว่าปลูกแล้วสิเอาไปขายไส
แม่น
ย้านแต่ว่าปลูกแล้วสิขายนำบ่ทันว่าติพ่อ
แม่น
<laughs> จนได้ขยายไปจนว่าพอแห้งนะครับขยายไป
คนคนว่ามันแม่นอีหลีบ่แม่นบ่แม่นเว้าขาย ต้นพันธุ์บ่ ลองลองมาเบิ่งก็ได้ตอนขาย
ครับ ลองมาเบิ่งตอนนั่งขายเบิ่งว่าติพ่อ
แม่น ลองมันน่ะ <laughs>
<laughs> ว่าตั้งแต่กล้าขาย
แม่น
ครับผมเอาโอเคละครับพ่อเพชรครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณแนวทางดีๆสำหรับมื้อนี้ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดี
โอเคละครับพี่น้องครับ ขอลาพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ขอจบไปก่อนไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าได้ครับเด้อพี่น้องครับฟ้ากำลังมืดตื่นตาแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมรายการ มาจนฮอดช่วงท้ายครับไปพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ